จับดูมุม จับดูเอานะให้มันนี่เปลี่ยนมุมตรงนู้นก็ได้แล้วแต่ ชัดอยู่ไหมให้เห็นนะเห็นผมป่ะ เอาไหมเข้ามา เอาดีๆนะ โอเค หายเอามึงเอาแมสออกกันมึงเป็นโควิดป่ะวะ
ไม่เป็น
อย่าเอ้ยมึงไอ้เหี้ยไม่มีตังค์ไอ้ชิบหาย เอาเจ๊ไม่ขายของไม่ได้เอาไปกินข้าวแกงมานี่มามึงไอ้เด็ก
ไม่ช่วยถมที่ดินไงอาจารย์
ฮะ
ช่วยถมที่ดิน
ตังค์ไม่ใช่เองไม่ได้
ได
งาน้ ฮะ งั้นมึงอธิษฐานหยอดไปไอ้ห่าไอ้กู แน่นะมึงเดือดร้อนมาให้กูไปหายุคนี้ยุคข้าวยากหมากแพง ไป ถมที่นะถมที่ดินสร้างสำนักแห่งใหม่นะ
อาจารย์กำลังสร้างอยู่
เดี๋ยวหาว่ากูไอ้นี่ไอ้ชิบหาย กำลังไอ้นี่เดี๋ยวกูเอามีดก่อนของคุ้นเคยกูลืม มึงอย่าสำออยนะคราวนี้นะ มันชอบสำออยฮะ โดนทีไรนี่ทุกที เก้าอี้ตัวนั้นไม่อยู่ไหนเก้าอี้ ไว้ใกล้ๆนะฝั่งนี้ โอเควางไว้กันละโอเคไปเลยไปเลยไม่ไว้ข้างๆโอเค เอามามึง หลับตานะจิตเป็นสมาธินะไอ้หนูนะหลับตานะ อิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสวโนมรณังสุขังโตนะโมพุทธายะทเวสโนจะตุมหาราชิกายัสสะพันตาพัทธภูริโตเวสสะพุทธะพุทธังอพุทโธทเวสวโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกันนี่นะออกมาให้หมดนะออกมาให้หมดเลยนะมึงนะพวกมึงนะมึงนะมึงนะโอมเบิกกูจะเบิกกูจะเบิกเลิกล่างแล้วเบิร์กูจะเบิกเลิกตะโกนในแหล่งล่างกูจะเบิกอินผาเชียงแรงกูจะเบิกกอแกงไอดีกูจะเบิกกินเหนียวท้องกูจะเบิกถ้ำทองตึงไตกูจะเบิกพระสมุทรอะไรอันเชี่ยวชาญกูจะเบิกคัดทวารคัดกรอันตึงตา กูจะเบิก วิชาที่กระทำด้วยพระพุทธมนต์ นะกูจะเบิกฝูงคนที่คอยปกปักรักษานะกูจะเบิกว่านยาที่กระทำด้วยตะกั่วและทองแดงเป็นกำแพงมาปกป้องนะกูจะเบิกทั้งลูกกันลูกแก้นะลูกกันวิเศษกูจะคัดด้วยพระเวทของกูนี้นะอิติมาเลโสเอหิมาเลโสสะโปเตโช นะวายโยนะสัพพะประสิทธิพระวันตุเต อนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังตินี่โอมพระพุทธพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงมาพัดเอาพญามนนะอักขระเลขยันต์หุ่นฝังลูกฝังรอยทั้งหลายก็ดีนะ ที่พวกมันทำเอาไว้นะ ข้ามพัดนะข้ามเขาข้ามไม้ข้ามทวารบานประตูนะข้ามห้วยข้ามภูข้ามบ่อข้าม กอข้ามหลักนะ ข้ามกำแพงนะแม่น้ำและเมืองหลวงนะ ภาพฝาตารางทวารตะกรุดกันถูกถอดและพระเกียรติที่กันไว้นะ ขอให้พระพายเจ้าเอ๋ยนะจงนำเอาพญามนนะของกูนี้นะจงพัดไปถูกไอ้หมอผีนะให้อ่อนอยู่ดังกบให้ซบอยู่ดังเขียดให้เหยียดอยู่งูนะด้วยเดชะพระคาถามหาสมุนะโอมสวะสวะหายนะจงประสิทธิ์ประสาทแต่กูนะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตสักขะทาวุธังเวสะภุสะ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 สักขะทาวุธังเวสะภุสะนี่หาไปเลยมึงไอ้เหี้ยนะ หันเห็นกล้องหรือเปล่าดูกล้องด้วย จับได้เวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะ สะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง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 ออกมาซ่อนไหนออกมาสักขะทาวุธัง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 ที่มันค้างอยู่เหลืออยู่นะออกมานะออกมาซะนะออกมานะออกมาด้วยพระมนต์ของกูนี้นะออกมาสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังอะไร ร้อนก็ร้อนดิฮะสักขะทาวุธังนะอยู่กับมันอยู่ได้อีกฮะสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ ภุสะเวสะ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 ภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเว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 สะภุสะ สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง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  แม่เปิดให้เขาเข้ามาเลยแม่ ให้เอารถเข้ามาเลย เอารถเข้ามาเลย เอารถเข้ามาเลยเดี๋ยวมีคนมาจอด สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไอ้เหี้ยดื้อเป็นแรดเลยสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเอามึงสักขะทาวุธังเวนสักขะทาวุธังแลบลิ้นปิ้นตาเอาถ่ายหน้าดิพี่เปียมาถ่ายหน่อยดิสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังแลบลิ้นปิ้นตามึงสักขะทาวุธังสักอีปอบสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังอีปอบสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเอามาแลบลิ้นใส่กูดิมาสักขะทาวุธังแลบลิ้นใส่กูมานี่เอามาอีปอบสักขะทาวุธังอึดไหวสัตว์สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไอ้ปอบมึงทนได้ทนเอาแลบลิ้นใส่กูทีดิมามึงสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังเอาแลบลิ้นมาไอ้ปอบมึงแดกสักขะทามึงเจ็บแล้วแล้วมึงจะอยู่ทำไม ก็ มึงเอาไปไม่ไปฮะมึงถามพ่อดิ ไปเฮียอะไรเขาที่แล้วมึงก็บอกเขาไปฮะสักขะทาวุธัง
ไม่ไป
สักขะทาวุธอะไร มึง ทำไมฮะอีปอบ จะแดกอะไรมึงจะเอาอะไรมึงบอกพ่อมันนี่เดี๋ยวพ่อมันทำให้ ไม่เอามึงก็ไปดีฮะอึดนักสักขะทาวุธังอีปอบหาแล้วลิ้นใส่กูมึงจะแดกกูหรือไงนะไปแดกให้รอดกันไอสัตว์สักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง ทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังให้ส่งมึงมา มึงมาจากไหน
มาเอง
มาเอง ไอสัตว์มึงจะออกไม่ออกมึงอยู่แถวไหนอีปอบ ฮะ อีฮะ มึงอยู่แถวไหน มึงมาจากไหนมึงมาเองเนี่ย
มาจากไหนเอาบอกอาจารย์ดิ
มาดิ ยังสั่นยังสั่นมาจากไหน ไอ้ปอบ มึงมาจากไหนฮะ สักขะ มึงออกเนี่ยมึงออกตอแหลมึงไม่ได้ออกจริงไอ้เวนฮะ
ไม่ตายวันนี้เอาให้นั่นไปเลย
ฮะมึงงั้นมึงไอ้ห่า มึงเป็นปอบใช่ไหม ใช่ไหมเอออีห่า เหี้ยมึงแดกมึงไปหาโอ้ยสัตว์เอ้ยกู ไปมึงเลิกแดกไม่หาแดกอะไรมึงแดกวัวแดกควายมาหามาแดกคนไอ้ชิบหาย มาแดกเด็กสาวด้วยไอ้ชิบหายเอ้ย ไปมึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไรไอ้ปอบ ฮะ มึงชื่ออะไรบอกมาดิ มึงมาจากบ้านไหนมาจากบ้านคนมีวิชาหรือไง ฮะ
ชื่ออะไร
มึงบอกชื่อมา
บอกอาจารย์ดิ
มึงแก่แล้ว อีห่าแก่แล้วมึงมาแดกเด็ก มึงจะกลับนครปฐมไหม มึงจะออกไปไหม จะออกไหมออก เอาทำไมมึงชอบอีนี่หรือไงฮะกูเห็นไอสัตว์คราวที่แล้วก็บอกว่า จะออกจะออกออกเคี้ยอะไรฮะกูว่าแล้วต้องปอบแน่อะไรเหี้ยดื้อนัก แก่แล้วด้วยตายมานานยังปอบ นานแล้วมึงถามพ่อกับแม่วันนี้เอาไว้ละเอาไว้ไหมปอบเนี่ย
เอาเลยอาจารย์เอาให้นั่นเลย
สัก ฮาวุธังมึงจะออกดีๆหรือจะออกด้วยน้ำตา ฮะ อยู่มาสักพักหนึ่งแล้วไอ้ห่าเห็นกูรับลูกศิษย์ไม่ได้มึงนี่มาแดกลูกศิษย์กูไอ้เวรตันไรฮะ
เอาเลยอาจารย์นะวันนี้
สักขะทอวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ
วันนั้นบอกว่าจะไปบอกว่าจะไป นี่เอาแก
กรณีนวัฏกรณีวัฏกรณียวัฏกรณีนวัฏกรณีวัฏกรณีวัฏกรณีวัฏสะกรณีนวัฏกรณีวัฏกรณีนวัฏกรณีมัฏกรณีนมัฏกรณีวัฏกรณีวัฏกรณีนวัฏกรณีนมัฏกรณีกวัฏกรณีนมัฏกรณีละมัฏกรณีนมัฏกรณีมัฏออกไปกรณีนมัฏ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 กรณีนพัทกรณีนพัทกรณีนพัทกรณียมัฏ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 อีปอบกรณียมัฏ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 ออกไปกรณียมัฏกรณียมัฏออกไปกรณียมัฏอย่าให้กูต้องมัดต้องขังนี่ปอบนะกรณียมัฏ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 หลุดออกไปตามทวารของมนุษย์กรณียมัฏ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 กรณียยมัทะกรณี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 ยมัทะอีปอบกรณียมัทะกรณียมัทะไปกรณียมัทะกรณียมัทะกรณีนามัทะไอ้เหี้ยแมงงอนน่าจะยาวน่าจะใหญ่อยู่นะมึงนะไอ้เหี้ยนะน่าจะปอบตัวใหญ่ๆที่แดกอยู่นะปอบเก่งๆปอบแก่ๆอยู่มานานกรณียมัทะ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 กรณีน่าจะอยู่แถวบ้านเราอะนะ
วันนี้ต้องให้ตาย
แถวบ้านเราน่าจะพอมีอยู่มั้งของพวกเนี้ย ไอ้พวกผีปอบผีอะไรอะกรณียมัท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 ะนะสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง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 เวสะภุสะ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 สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังกรณียมัทะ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 หลุดออกไปนะสักณียมัทะกรณียสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะออกมึงอิชาไปแล้วอย่ากลับมานะสักขะทาวุธัง ตีฝากล่างด้วยที่เป็นปอบด้วยรู้ป่ะให้มันเขียวให้มันช้ำให้มันปูดให้มันบวมนะ ไอ้ตีฝากล่างปอบมึงนะที่มึงอาศัยอยู่กับมันนะไอ้ที่ว่า มาต้นขั้วมึงนะเอาให้มันเจ็บนะให้มันช้ำนะ ให้มันเจ็บให้มันปวดให้มันป่วยนะสักขะทาวุธังนะโอมพระพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดเอาพญามนของกูนี้นะนะพัดเอาอีปอบนี้นะ ให้ข้ามไปนะข้ามถนนข้ามเขาข้ามคูข้ามบ่อข้ามไม้ข้ามตอข้ามหลักข้ามทวารสวนทวารบานปูข้ามพุ้ยข้ามบ่อข้ามตอข้ามหลักนะข้ามฝาตารางข้ามแม่น้ำและกำแพงและเมืองหลวงนะจงพัดพาไปนะนครปฐมนะหายเจ้านั้นนะ โอมพระพายเอ๋ยนะจงพัดนะเอา พญามนของกูนะมีดลอยที่กูตีนี่นะให้ไปถูกไอ้เจ้าของไอ้ต้นตอของไอ้ปอบนี้นะให้อ่อนอยู่ดังกบให้ซบอยู่ดังเขียดให้เหยียดอยู่ดังงูนะด้วยเดชะพระคาถาพระมหาธนูนะโอมสว่างสมหายนะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังมึงสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง ทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังเขาที่แล้วก็แลบลิ้นปิ้นตาตอแหลไปทีแล้ว
ใช่
เฮียนี่
วันนี้เอาให้
สักขะทาวุธัง
ตายเลยไม่ต้องอยู่แล้ว
สักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง
ไว้ฆ่า
ถ้ายอมง่ายก็ไม่ใช่มึงนี่เฮียปอบแก่ไอ้ห่าสักขะทาวุธังไงหิวแล้วไงจะแลบลิ้นปิ้นตาฮะสักขะทาวุธังอยู่นี่แดกแต่ขี้หรือไงฮะไอ้ชิบหายอยู่เงี้ยสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ
ต้น ไปหน่อยเดียว
สะเวสะภุสะ สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ ภุสะเวสะภุสะ มึงไม่ลุยมึงก็อยู่อย่างเงี้ยแหละอีห่ากูก็ตีดีกว่ามึงจะออกเองอ่ะอีห่า รู้ป่ะ รู้ไหมสักขะทาวุธัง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  ทังสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ ภุสะเวสะภุสะ ทาวุธังสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สักขะทาวุธัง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 เวสะภุสะ สะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะนะให้โดนไปแล้วสักขะทา ไงฮะมึงชอบด้วยไงไม่ยอมออกสักทีฮะติดอะไร ฮะติดอะไรจะเอาอะไร
บอกอาจารย์ เป็นยังไง
มึงจะเอาอะไร
มันไม่ไป
สักขะทาวุธ เอาอะไรมึงจะเอาอะไรอีปอบอีแก มึงจะเอาอะไร มึงนี่มึนจริงๆเลยอีห่า ฮะชอบอะไรมัน เอาอะไรมึงจะเอาอะไรมึงถามบอกพ่อมานี่อีเวน
ชอบ
อะไร อะไร
ชอบเขา
ชอบเขาชอบเฮียอะไรมึงถามว่าแถวนี้มีใครชอบบ้างไหมฮะ
มันชอบได้ไงเป็นคน คนละคนกันคนละ
ชอบอะไรมันคนละคนงั้นอีฮา
ไปชอบตัวอื่นนู้น
ไปชอบคนอื่นนู่นอีเหี้ย
ไปชอบตัวอื่นนู้น
ชอบตากล้องกูเปล่า นี่เลสัตว์บอกไม่ชอบไอ้เหี้ยมีเลมีไอ้เหี้ยแม่งดูสายตามีเลกูชอบจริงเลยผีอย่างมึงเนี่ยตัก
ออกไป
สักขะทาวุธัง
ไปห้าที่ชอบที่ชอบไปแล้วนวดไปเกิดใหม่ไป
สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง
จะได้หมดเวรหมดกรรมไปอย่ามาจองเวรจองกรรมกันทำไม
สักขะทาวุธังมึงก็ยังอยู่ในภูมินี้อยู่แหละไอ้ห่าถ้าเกิดมึงยังเป็นแบบเนี้ยอยู่นะ
ไปซะ
มึง กูบอกแล้วไงตอนเป็นมนุษย์นะมึงทำยังไงฮะ
ชอบไปเลย
เวรกรรมบาปเวรเนี่ยสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง
ไปซะ
ทาวุธังสักขะทาวุธังอุจฉิายสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง ทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง ทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะไม่ออกมึงก็โดนทรมานมาอย่างเงี้ยแหละฮะสักขะทาวุธังอะไร ฮะ ยอมยัง ยอมแน่นะอีฮา มึงนี่กูเห็นยอมกูหลายรอบแล้วฮะ ยอมยังฮะอีฮา
เอาให้ตาย
ยอมแน่นะมึงนะ อะไร อีฮานี่เอ็ด มึงยอมมึงยอมมึงก็อุ้ยยอมก็ไปสักขะทาวุธังหลุดไปสักขะทาวุธังเวสะภุสะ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 
ไปเลยย้ายมาเห็นอีกทีนะทีนี้เอาให้ตายไปให้ที่เอาให้ตาย
สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเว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 สะภุสะ
ไปเลย
ทาวุธัง ทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ
มาทางไหนไปทางนั้นไปห้าเจ้าของนู้น
ภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังหลุดไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไปให้ปอบนะสักขะทาวุธังสักขะ
ไปเลยนะ
ออกไปหลุดออกไปหลุดออกไปปอบหลุดออกไปหลุดออกไป หลุดออกไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง
บอกว่าปวดท้องปวดท้องร้อนที่ท้องร้อนที่ท้อง
สักขะทาวุธังหลุดไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะหลุดไปหลุดไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ อะไรมึงยอมเข้าไปดิฮะอีฮา ยังมาหน้าด้านดิ มึงนี่ไอ้พวกผีปอบผี ฮาอะไรนี่มันดื้อจริงเว้ยฮะกู สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเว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 สะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุฮะ อ้าวไอ้เหี้ยเป็นมึงแล้วเหรอ มึงยังเนี่ย มึงหรือปอบ ฮาแล้วมึงไม่บอกให้กูตีตั้งนาน ฮะมึงแน่นะ มึงแล้วนะฮะ กู ปอบแดก แถวบ้านแม่งไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่ากูเห็นตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วแลบลิ้นมาตัวเดิมแหละมันบอกมันไปบอกเป็นของอะไรมั่วซั่วหมดไอ้พวกนี้มันชอบหลอกชอบอะไรเนี่ย เอ้ย กี่คนดูนะ ไปเอาถังน้ำมนต์มา800 กว่าเลยเหรอ ไม่ค่อยได้ไลฟ์เพจนี้ไง เอา บอกตอนนี้กูยังไม่ได้ไลฟ์นะกูยังไม่ได้นี่นะยังไม่ค่อยได้รับนะรับเคสที่มันด่วนๆนะเคสนี้มัน โดน อันนี้หมุน
พ่อเอากระป๋องมาส่ง
อ๋อเคสนี้มันโดนอ่ะ มึงไปเอาน้ำมนต์มา เอาถังพ่อเอาถังมาก็ได้ เดินมาจากไหนวะไอ้ฮะมึงต้องดูว่ามันวิ่งหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยพวกปอบพวกอะไรเนี่ย ฮะ
อ๋อหนูเคยไปถือศีลมาจ้ะ
ถือศีลที่ไหน
ถือศีลแถวนั้นแหละ แล้วเขาเคยพูดอยู่ว่าแถวบ้านเขาปอบเยอะ
ปอบเยอะ เพราะมึงไงพวกที่ล่างผีเข้าได้เนี่ยฮะพยายามไปไหนมาไหนนะ ใช่ไหมที่แถวไหนแถวไหน
แถวนั้นแหละแถวเราพูดไปแล้วเขารู้
อ๋อโอเค
ถือศีลมา5 วัน
บอกซี่โครงหักหักเหี้ยอะไรชิบหาย ตายบอกซี่โครงหัก เอาเถอะพวกเกียน ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวน่าจะมีแจกข้าวอีกนะโอเคนะครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนตัดก่อนแล้วกันเดี๋ยวมีเคสแล้วจะไลฟ์สดให้ดู ชาร์จก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวจะมี